และวันนี้ผมประทับใจครับ วันนี้เดี๋ยวรบกวนต่อสายไปที่คุณทิพย์หรือว่าฉายาในเฟซก็คือยายหมูอ้วน
ครับ อ๋อยัยหมูอ้วน
คือเขาเลี้ยงหมูแล้วหมูเขาอ้วนนะฮะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตต่อสายเข้าไปนะครับเพื่อที่จะพูดคุยผมประทับใจคือไอ้เรื่องหมูเนี่ยผมจะไม่คุย
<laughs> ครับ
ผมจะคุยเรื่องของไข่เป็ด
<laughs> โอ้ไข่เป็ด
ส่งไข่เป็ดมาปั๊บบ่าวเอกแยกไม่ออกครับว่ามันคือไข่อะไรยังไงต้องมีการอธิบายเกิดขึ้น
อ่า ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพของไข่เป็ดที่โฟลเดอร์ของยายหมูอ้วนนิดหนึ่งนะฮะว่าไข่อ่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบเปรียบเทียบเอาเอาภาพเปรียบเทียบดีกว่า
อืม
จะมีอยู่หนึ่งภาพที่มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะฮะนะครับอ่านี่นี่นี่คือ
โอ้ เดี๋ยวไข่เป็ดเป็นวุ้นเลยนะ
ไอ้นี่แต่นี่คือไข่เป็ดที่ไม่ได้ใช้ยูพาสนะตัวเนี้ยฮะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ก่อน
อ่าไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมฮะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยฮะเห็นไหมไข่ไข่เป็ดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีความแตกต่าง
ตอนนี้ไม่รู้ก่อนเออครับ โอ้ โอ้โห
ใช้ยังไงอะไรยังไงวันนี้เราได้คุยแน่ฮะมีมีอ่ามีตัวที่เปรียบเทียบด้วยไหมฮะเปรียบเทียบเดี๋ยวจะได้ขึ้นเป็นภาพแรกเลยนะฮะเพื่อได้พูดคุยกันนะครับไม่รู้อยู่โฟลเดอร์ตรงไหนในสตูดิโอเราไม่แน่ใจนะทักทาย
ครับ ครับ ครับ
คุณทิพย์จากขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นหรือว่าฉายาของยายหมูอ้วนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเสียงสายอยู่หน้าจอทีวีหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
แน่ ยังใสอยู่ครับ
เออไม่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีนะฮะครับผมเป็นไงฮะเช้านี้คือไปทักทายหมูทักทายเป็ดมาหรือยังครับคุณทิพย์ครับ
อ่าครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่คอกเป็ดคอกหมูค่ะ
ฮะ
ตอนนี้คือไม่สนใจทีวีครับสนใจแต่เป็ดกับหมูฮะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
ครับอย่าลืมสนใจคนข้างๆด้วยนะครับคุณทิพย์ครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> อ่ะผอเชิญครับ
ครับคุณทิพย์ครับอ่า
ค่ะ
ก่อนครั้งแรกเลยเนี่ยครับผม ต้องถามก่อนว่ารู้จัก ยูพาส ได้อย่างไรครับ
ที่เปิดอินเทอร์เน็ตดูค่ะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ทุกคนทันสมัยนะไปอินเทอร์เน็ตหมดเลยแล้วทำไมถึงเปิดดูครับมันมีปัญหาอะไรในการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชอะไรของคุณทิพย์หรอครับ
อ่าฮะ
คือตอนแรกอะที่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตดูพอดีทิพย์เพิ่งหัดเลี้ยงหมูค่ะ
หัดหัดเลี้ยงหมู
ทีนี้
ครับ
ทีนี้หมูมันจะน้อยน้อย
อืมหมูตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ครับ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าเออจะทำยังไงเนาะจะให้หมูได้โต
ครับ
อืม
คุณคุณทิพย์เลี้ยง
ก็เลยลองเปิดดู
อ๋อ ครับคุณทิพย์คุณทิพย์เลี้ยงเพิ่งเลี้ยงเพิ่งหัดเลี้ยงหมูนะฮะมีหมูอะไรบ้างครับมีหมูแม่พันธุ์ไหมมีหมูขุนอะไรยังไงครับ
คะ ใช่ค่ะ ก็คือเพิ่งซื้อลูกหมูมาเลยค่ะทีแรก
อ๋อครับเป็นที่มาของการอยากจะให้หมูเนี่ยตัวโตไว
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
อ๋อแล้วเลยกันที่หลังการค้นแล้วไปเจอใครครับ
เปิดเจอคุณยุทธกรโยธีค่ะ
อ๋อคนดังของเรานะครับนะครับคุณยุทธกรโยธี
ครับ นะฮะ ครับผม อ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
แต่งั้นยังไงต่อครับ ก็เอายูพาสไปใช้
หลังจากนั้นก็ ก็เลยติดต่อไปเลยค่ะ ติดต่อไปหาแกเลย
อืม
ตัดสินใจนานไหมครับในการที่จะใช้
ก็ไม่นานนะคะ
ไม่กลัวเรื่องไม่กลัวเรื่องที่ที่เขาบอกกันราคามันสูงมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่กลัวเลยเหรอครับ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่ไม่รู้เรื่องราคาด้วยซ้ำ
ครับ
ซื้อซื้อแบบไม่รู้เรื่องราคาเลยฮะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ครับ
<laughs> เออ แล้วก็ตัดสินใจ
และ ตัดสินใจเลย
ค่ะ
ครับแล้วใช้กับหมูเลยใช่ไหมครับ
ใช้กับหมูเลยค่ะ ตั้งแต่ชุดแรกที่เลี้ยงเลย
แล้วเป็นยังไงครับผลคร่าวๆก่อน
ทีนี้ผลออกมาก็ประทับใจนะคะ หมูโตเร็วมากผิวเขาก็
ครับ
นะฮะ
สวย จากที่ว่าเนื้อเขาจะหย่อนหย่อนมันก็จะตึงขึ้นเลยค่ะ
ฮะ
อืม
เนื้อหย่อน
เนื้อหย่อนหย่อน
ถ้าเป็นสาวๆหย่อนนะเนื้อหย่อนนะโอ้
อ่า โอ้ต้องรีบกินอาหาร
ค่ะ
ต้องมีอาหารเสริมเลย
เสริมเลยครับ
นะครับ
อืมเนื้อหย่อนและตึงขึ้นเลย
ค่ะ
โตไวมากนะชัดเจนนะเดี๋ยวหมูเราพักไว้นิดนึง
อ่าเอาไว้ก่อน
สิ่งที่ผมสนใจมากเมื่อวานคุณทิพย์ได้ส่งตัวไข่เป็ด
ค่ะ
นะครับมาให้บ่าวเอกดู
อ๋อครับ
นะฮะส่งมาปั๊บอยู่สองชามไข่ หนึ่งแดงไข่หนึ่งออกขาวๆบ่าวเอกก็งงครับว่าคือยังไงนะฮะเดี๋ยวขอภาพไข่ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตนะเป็นเป็นภาพไข่ที่มีการเปรียบเทียบนะฮะนะครับเดี๋ยวคุณไม่ไม่มีเหรอฮะอ่าลองลองลองดูนอกนอกโฟลเดอร์นิดนึงฮะนอกโฟลเดอร์อาจจะอยู่ในในโฟลเดอร์ข้างนอกนะครับที่
ค่ะ
อ๋อครับ
มีโบโซ่สองอะไรเนี่ยฮะ
ครับ
นะครับอ่าตอนนี้คือคุณทิพย์ไม่ได้อยู่หน้าจอผมพยายามที่อธิบายคือผมทำพอคุณทิพย์นำไข่มาปั๊บแล้วคุณทิพย์อธิบาย
ครับ อ๋อครับ
ผ่านทางอ่าเขาเรียกแฟนเพจ
ใช่ครับ
นะครับของคุณรักยูพาร์ท
ครับ
นะฮะแล้วก็ผมก็ถามว่ายังไงคุณทิพย์ก็เริ่มอธิบายให้เข้าใจ
ครับ อ๋อครับ
ผมก็ถึงบางอ้อครับและวันนี้ผมอยากให้ผู้ชมเนี่ยถึงบางอ้อด้วยเป็ดที่มีไข่มีความสวยงามมากๆแต่ผมยังไม่เคยได้กินนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับว่างๆก็ส่งมากันแล้วกันนะคุณทิพย์นะ
ก็ คุณทิพย์พอใช้กับหมูเสร็จปุ๊บก็ไปใช้กับเป็ด
ครับ
ค่ะ
เป็ดไข่ใช่ไหมครับ
อืม
มีเป็ดอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีทั้งเป็ดเทศบาบารี่แล้วก็เป็ดไข่ค่ะ
อ๋อครับ
เป็ดเทศบาร์บารี่คืออะไรครับ
เป็ดเนื้อค่ะ
เป็ดเนื้อ
อ๋อเป็นเป็ดเนื้อนะฮะ
แล้วแล้วเป็นยังไงครับผลของการเอาเอาผลของการเลี้ยงเป็ดก่อนครับเป็นยังไงครับ
ผลของการเลี้ยงเป็ดนะคะ คือปัญหาตอนแรกที่ทิพย์เจอก็คือเอาเป็ดเนื้อก่อนนะคะ
อ่าครับ ครับ
เป็ดเนื้อเนี่ย แม่พันธุ์ของเขาเนี่ย ก็คือไข่ไม่ดก แล้วก็โอกาสที่ว่าจะฟักลูกเป็ดออกมาเป็นตัวนี่น้อยมากค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำเชื้อตัวผู้ไม่แข็งแรง
ครับผม
แล้วก็พอหลังจากที่ว่าเออที่ทดลองเอาอาหารเสริมยูพาสให้กินเนี่ย เป็ดของเราเนี่ยไข่ดกขึ้น แล้วก็ฟักเป็นตัวเยอะขึ้นค่ะ
อืม
อืม
ครับ
นั่นก็เพราะว่าเป็ดตัวผู้ของเราน่ะเชื้อแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
ครับ
อ๋อฮะ ส่งส่งผลไปถึงน้ำเชื้อของเป็ดตัวผู้เลยเนาะ
ครับ บอกเอกครับ
ค่ะ
ครับ
คิดอะไรหรือเปล่าครับ
ฮะผมก็จะกินครับเผื่อส่งน้ำเชื้อผมบ้างฮะครับผม
<laughs>
<laughs> แล้วฮะครับแล้วแล้วอัตราส่วนของการให้กับเป็ดคือคุณทิพย์ให้ยังไง
ทิปก็คือ ใช้รำสามสิบกิโลนะคะ แล้วก็ใช้อาหารเม็ดของเราเนี่ยสองขัน
ครับ
แล้วก็ผสมยูพาร์อีจีของเราสองขีดค่ะ
อ่ะ
อ๋อครับ
ลำสามสิบกิโลอาหารเม็ดทั่วไปสองถังนี่ประมาณกี่กิโล
ค่ะ สองขันนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดกิโลเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อาตีว่าสิบกิโล
อ่าครับ
สิบกิโล
อ่ะค่ะ
นะฮะรวมกันแล้วก็คือสี่สิบกิโลใช้ยูพาร์ทเท่าไหร่นะ
ค่ะ สองขีด สองขีดค่ะ
สองขีด
สี่สิบกิโลสองขีด
เหมือนหนึ่งต่อสองร้อยเลย
เห็นไหม
ครับ
นะฮะนี่คือ
ก็ประยุกต์ได้
ประยุกต์ได้ใช่นะครับอ่ะแล้วให้กินให้กินกี่วันถึงจะเห็นผลแห่งความแตกต่างแล้วในน้ำอะไรให้ไหมครับ
ครับ
ในน้ำที่ไม่ได้ให้นะคะเพราะว่าคือตัวนี้ที่ผสมน้ำเลย
อ่ะฮะอ่ะ
คือแบบให้แบบเปียกเลยค่ะ ให้เขากินแบบนี้เลย
อ๋อครับ
อ๋อให้แบบเปียกเลย
ก็เป็นอีกก็เป็นอีกทริคนึง
ค่ะ
ครับผม
เทคนิคแล้วแต่นะครับ
ครับอธิบายคำว่าอาหารแบบเปียกให้ฟังนิดหนึ่งครับเผื่อเกษตรกรไม่เข้าใจ
อาหารแบบเปียกก็คือ เราเอาน้ำผสมลงในอาหารเลยค่ะ แล้วก็ให้เป็ดกิน
ครับ
อ๋อแล้วก็คือเอาอาหารละเอาอาหารเป็นรำเป็นอาหารเม็ด
เป็นลำเป็นอาหาร
อืม
เอายูพาร์ท
เม็ดแล้วก็เป็นยูพาร์ท
ครับแล้วก็ใส่น้ำ
อืม
ค่ะ
กวนเป็นเปียกเลย
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
เป็ดมันกินแหลกแล้วครับ
ครับคือนึกถึงนึกถึงอ่าโจ๊กโจ๊กอ่าประมาณนั้น
ครับ โจ๊ก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะ อ่า
อ่านะครับ
นึกถึงโจ๊กนะฮะนะครับแล้วก็ถามว่าการเห็นความแตกต่างเนี่ยหลังจากให้เริ่มนับวันถอยหลังเนี่ยยูพาร์ทเห็นผลประมาณกี่วันครับ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ครับ
อาทิตย์เดียวเองเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็ดเป็ดเนื้อนะครับเป็นยังไงครับเป็ดเนื้อเป็นยังไงอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ทำ อืม
เป็ดเนื้ออาทิตย์หนึ่งนะคะ
อ๋อนี่เป็ดเทศ
สำหรับเป็ดขุนนะคะ โต
ครับ
อืม
ขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
โตเร็วมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ หน้าเขาเนี่ยจะสวยผิวเขาก็จะสวยนะคะ
หมายถึงว่า
ก็คือขาวไปเลยนะคะ
เป็ดหน้าสวยมีด้วยเหรอฮะ
นี่ค่ะ
คือคือสวยสวยสวยยังไงสวยยังไงฮะผ่องผ่องเหรอฮะหรือยังไงครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อหน้าผ่องหมายถึงว่า
แล้วก็เป็ดเป็ดตัวตัวเมียนะคะ ก่อนที่ว่าเขาจะไข่นะหน้าเขาก็จะแดงนะคะ
อืม
อ๋อ ครับ
อืม
เอาแดงสดใสเลย
ใช่ค่ะ
แหมเหมือนปลาหมอสีบ่าวเอกนะที่ออก
ครับ อ่าใช่ครับใช่
นะครับ นะครับ
ชัดเจนเลยนะแล้วเรื่องของการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็ดมันจะมีอารมณ์ที่มันรุนแรงอะไรไหมฮะหรือว่ามันลดลง
ครับ
ไม่มีค่ะ
ครับ
ตอนแรกมีตอนตอนแรกตอนที่ว่ามันยังคือประมาณเดือนกว่าๆนิดนึงเนี่ยเขาจะกินขนกันนะคะ เพราะว่าโปรตีนเขาไม่พอ
อ่ะ
อ๋อครับ
ครับ
แต่พอหลังจากที่ว่าได้ใช้อาหารเสริมตัวนี้ไปก็คือไม่กินขนกันเลย
อ๋อครับ
อืม
ภาพรวมๆคืออะการเรื่องอัตราส่วนในการใช้ให้อาหารใช่ไหมฮะเรื่องของปริมาณอาหารเนี่ยเป็นไงครับ
ให้น้อยลงนะคะ
ให้น้อยลง
ปกติจะให้วันละสามสามครั้งนะคะ
ฮะ
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้อาหารแต่พอว่าได้ใช้อาหารเสริมของเราเนี่ย
ครับ
จะเหลือแค่วันละสองครั้ง
โอ้
ครับ
นะครับลดต้นทุนละ step หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะกลิ่นกลิ่นขี้
กลิ่นที่ไม่มีแมลงวันไม่มีค่ะ
ขี้เป็ด
แล้วก็กลิ่นสาบในตัวเป็ดก็ไม่มีค่ะ
โอ้ยข้อสำคัญเลย
นี่ ใช่เลยฮะโดยทั่วไปเป็ดเนี่ยถ้าเกิดร้านอาหารไหนที่นำไปทำแล้วมีกลิ่นสาบเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
คนแทบไม่เข้า
คนครับไม่ชอบ
มันไม่น่ากินนะคะ
อืม
อ่าโอ้โหสุดยอดเลยนี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพเลยนะ
นะฮะ ครับผม
นะครับ
นะฮะ
ในเรื่องของอาหารลดแล้วเรื่องกลิ่นสาบของตัวส่วนหนึ่งในเรื่องราวของกลิ่นขี้กลิ่นมูล
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของเป็นไงฮะอัตราการรอดอัตราการรอดของลูกเป็ดเป็นยังไงครับหรือหรืออัตราการการเสียชีวิตของของเป็ดไม่ว่าจะเป็นลูกเป็ดหรือเป็ดที่อ่าเป็ดเป็ดรุ่นก็แล้วแต่เป็นยังไงครับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีโอกาสตายเลยค่ะ
ฮะ
ไม่มีโอกาสตายเลย
ไม่มีโอกาสตาย โอ้โหพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะใช้ยูพาสร่วมมาฮะอัตราการตายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อัตราการตายก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับร้อยตัวกับห้าตัวนะฮะ
ค่ะ
อ่ะฮะ
ตายเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติของสัตว์ปีกนะครับมีโรคของมีโรคประจำตัวของเขานะครับ
ครับ อืม แล้วเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของตัวเป็ดล่ะฮะเจอบ้างไหมฮะตอนตอนที่ใช้ยูพาสเข้าไปร่วมครับ
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
นี่
อืม
นี่ไงฮะ
การันตี
การันตีได้เลย
ทุกที่เป็นอย่างนี้แหละ
นะฮะ
<laughs> ครับ
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งทั้งเป็ดไข่เป็ดเนื้อที่เลี้ยงปัจจุบันเนี่ยฮะ เมื่อใช้ยูพาสเข้าไปร่วมนะครับคุณทิพย์ครับ
ค่ะ
มันช่วยมันสามารถส่งผลตรงไหนได้บ้างย้ำอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
เป็ดเนื้อฟักเป็นตัวดีขึ้นนะคะ
ครับ
ส่วนเป็ดไข่เขาจะไข่ดก แล้วก็ไข่ของเขาจะเป็นสีแดงสวย
ครับ อือฮึ
ครับโอ้
น่ากิน แล้วก็ก็คือเวลาเปรียบเทียบว่าเวลาเราตอกไข่ออกมาเนี่ย ถ้าจะเป็นไข่เป็ดธรรมดามันจะคาวใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าใช้อาหารเสริมตัวนี้จะไม่มีกลิ่นคาวของไข่นะคะ
โอ้โห
อ่า
ขออนุญาตครับคุณทิพย์ ตรงกับงานวิจัยเป๊ะเลย
เห็นไหมฮะ
กลิ่นคาวลดลง
นั่นไงกลิ่นตัวเป็ดเนื้อลดลงกลิ่น
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
คาวไข่ลดลง โอ้โห
ยอด
นี่ผมว่า
แล้วก็แต่ก่อนที่เคยเจอนะคะ ที่เลี้ยงเป็ดไข่เนี่ย ที่เลี้ยงสองพันกว่าตัว
อ่ะฮะ ครับ
เขาจะเป็นขาอ่อนของเขาเอง เวลาเขากินหอยมานะคะ เวลาเขาไปกินของคาวสมมุติเวลาเราเลี้ยงไล่
โอ้ใช่
อืม
ทุ่งนะคะ
อืม
ใช่เป็ดจะมีโรคขาไอไอไอขาอ่อน
ขาอ่อน ครับ
ขาอ่อนเขาจะตายเวลาไข่ออกมาเขาจะตาย
ขาเปี้ย
เวลาไข่ออกมาเขาจะตาย
โอ
อืม้
ครับ
แล้วก็พอเอายูพาร์ทจีให้กินเนี่ย ปกติเลยนะคะ ก็คือแทบจะไม่เห็นอาการเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
หมายถึงว่าตอนนี้คือไม่มีอาการแบบนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
อืม
แล้วก็ไข่ดกขึ้น
โอ้โห
ไข่ดกขึ้น
เขาจะขึ้นเพิ่มเป็นวันสี่ฟองห้าฟองเลยค่ะ
ไข่ โอ้โหวันละใช่ไหมสุดยอด
ค่ะ
ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะฮะคือเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะ
ปริมาณ ครับ
เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
เห็นไหมฮะ
โอ้โหตัวตัวไข่ไข่แดงไข่ขาวก็สวย
ครับ อ่า
ทีนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพไข่นิดนึงขอไข่ที่เป็นเป็นเป็นไข่อ่านี่นี่นี่เปรียบเทียบมาแล้ว
ไข่ทั่วไป อ้าวมาแล้ว
อ่าคุณคุณคุณทิพย์นึกภาพที่อยู่ในแฟนเพจยูพาร์ทคนรักยูพาร์ทออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ภาพนั้นขึ้นหน้าจอแล้วคุณทิพย์อธิบายเรื่องของลักษณะของไข่เป็ดที่ใช้ยูพาร์ทกับไม่ใช้ยูพาร์ทหน่อยครับ
ก็เห็นความแตกต่างง่ายๆนะคะ
ครับ
อันไข่ที่เราไม่ใช้ยูพาสเนี่ยกลิ่นเขาจะคาวนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ย
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าแทบจะไม่เป็นสีแดงเลยอะค่ะ
อ่าที่เราเห็นในจอ
อื มครับครับ
ที่ในจอก็คือเป็นสีออกเหลืองๆ
ใช่ค่ะ
เหลืองเหลืองนวลนวล
เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำเลี้ยงจะเยอะมากค่ะ
ครับ
อ่าเห็นไหมน้ำเลี้ยงพ่ออ๋อ
โทษโทษทีนะครับน้ำเลี้ยงจะเยอะมาก
ครับ
อ๋อไอ้ที่มันไอ้ที่มันสักเหมือน
ก็คือเวลาเราตอกไข่ออกมาที่ว่า แยกมันจะแยกออกเป็นไข่เป็นก้อนไข่แล้วก็เป็นน้ำนะคะ
อ๋อ
อ่ะ
มันจะมีนะคะ
ครับ
คือคือมันมีมีไข่แดงคือไข่เป็ด
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั่วไปมีไข่แดงไข่ขาวแล้วก็น้ำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ไข่ทั่วไปคือไข่แดงเนี่ยมันจะเป็นไข่เหลืองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวก้อนไข่เนี่ยมันจะน้อยนิดนึงแต่ว่าน้ำเลี้ยงจะเยอะนะฮะ
อ่า ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไข่ยูพาสครับ
ไข่ยูพาสดูง่ายๆเลยนะคะ สีเขาจะสวยมาก น้ำเลี้ยงก็แทบจะไม่มีนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันมันแดงแบบเกาะกันแน่นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วไข่ขาวเยอะไข่ขาวเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้ำไม่มีเลยนะน้ำเลี้ยงน้อยมากเนาะ
ครับ
โอ้โหน้ำเลี้ยงน้อยมากคุณทิพย์ครับขออนุญาต
ครับ
คะ
ถามผมยังไม่ได้ชิมรสชาติของไข่ยูพาสต่างจากรสชาติไข่ทั่วไปยังไงฮะ
อืม
ต่างค่ะ เพราะว่าไข่ยูพาสนี่เวลาเราเจียวหรือเวลาเราไปทำไข่ดาวเนี่ยเขาจะหอมนะคะแล้วก็อร่อยกว่าด้วย
อืม
ครับ อืม
ครับ
ส่วนไข่ธรรมดานี่ มันก็ งั้นๆนะคะ พูดพูดแบบนี้เลย
งั้นงั้น
อ่างั้นงั้น
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
เอคุณทิพย์เนี่ยไข่เป็ดนะครับของ เรียกว่าของร้านคุณทิพย์
ครับ
อธิบายเหมือนไข่ไก่
ของ
ยูพาร์ทของบางวุฒอ่าอยู่ในที่บางบัวทองเลย
บางวุฒิ อ่า อ่า ครับ
เหมือนกันเลยคนละไข่เลย
แล้วผมถามนิดนึงคนที่มารับซื้อไข่เป็ดคุณทิพย์เนี่ยหรือว่าคนที่เขาเคยไปกินแล้วเนี่ย เขาพูดแบบไหนบ้างกับคุณทิพย์ครับ
อ่าครับ
เขาบอกว่าไข่แดงอ่ะสีสวยมากนะคะ แล้วก็ไม่คาว ก็คือคนที่ว่าซื้อไปกลับมาซื้ออีกค่ะ
นะ ครับเห็นไหมครับ
ประประเด็นเลยนะไม่ข่าว
ไม่ข่าว
ไม่ข่าวฉะนั้นเวลาคนทำขนมเนี่ย
ครับ
โอ้ชอบมากเลยนะ
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วสี
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาใช้ไข่เป็ดซะเป็นส่วนมาก
อ่าใช่ฮะหนึ่งเรื่องกลิ่นไม่คาวสีสวยด้วยสดใสด้วยยิ่งทำ
อ่า ครับ ครับ
ไข่แดงเยอะ
สังขยาเนี่ยโอ้โหแจ่มเลย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นไข่ทั่วไปอย่างสีเหลืองๆนะ
อ่า
สังขยาจะซีด
ค่ะ
นะครับ
<laughs>
มันบางทีไม่ได้ไปใส่ใส่อะไรเพิ่มเติมอันนี้ไข่เป็ดยูพาร์ทนี่ไม่ต้องเลยโหแดงสดใสเลยนะครับ
ครับ อ่า เอาคุณทิพย์ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากคุยเรื่องของเป็ดเรื่องของเป็ดเนื้อเป็ดไข่ติดต่อคุณทิพย์ได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งหก
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่เก้าแปดสี่ค่ะ
สี่เก้าแปดสี่ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
แวะไปหาได้ไหม
ได้ตลอดเลยค่ะ
อ่า
ครับ เห็นไหม
ได้แต่ยกเว้นช่วงนอนช่วงนอนห้าม
ค่ะ
กลางวันคือติดต่อที่
เนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งหก สี่เก้าแปดสี่ ที่อำเภอเมืองขอนแก่นได้ตลอดเลยนะแวะไปหาได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ มาตอนนี้ได้กินมะม่วงฟรีด้วยค่ะ
อ่า
โอ้โหมีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่น
เดี๋ยวอย่าบอกว่ามะม่วงคือมียูพาสด้วยนะ
ครับ
อ๋อยังไม่ได้ทดลองค่ะเดี๋ยวจะทดลองกับนาข้าวก่อน
อ่าครับคุณทิพย์ครับเอ่อคุณ
อ่า คุณครับ
ค่ะ
ทิพย์เนี่ยนะครับใช้ยูพาสกับได้ข่าวว่าเดี๋ยวนะภาพรวมๆก่อนใช้กับหมูใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ใช้กับเป็ดเนื้อเป็ดไข่
อ่า
ใช้กับหมาด้วยค่ะ
ใช้กับหมาด้วยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหมามีตอนต่อไปสงสัยนะครับ
มา ครับ อ่าผมผมไม่ได้เอาภาพหมามาอ่าใช่
เอาละครับแล้วก็มีเห็นแบบมีปลาดุกด้วย
ค่ะมีค่ะ
เอาว่าจริงๆแล้ว โอ้โหใช้แหลกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไว้วันต่อไป
เอาต่อไป
ได้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอ่ะขออนุญาตใช้กับหมานิดหนึ่งยังไงฮะหมามีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหมาหมาหมาคุณ
นะครับ
หมาแต่ก่อนขนร่วงนะคะหมาเอ่ออันตัวปุยๆนะคะตัวโตที่ที่บอกว่าลูกผสมนะคะที่ทิพย์ลง
ทิพย์ฮะ
อ๋อครับ
ครับ
ขนร่วงเยอะมากค่ะ
เพราะมันติดเชื้อใช่ไหมติดเชื้อในคอกเป็ดในพวกนี้ใช่ไหม
มันมันยังไงคะมันเป็นหมัดมันเป็นตัวอะไรเป็นอะไรไปกินมันแบบนั้นนะคะ
อ๋ออืม
อ่าครับ
แต่ทีนี้เลยทำส่งผลให้เกิดผลขนร่วง
อืม
ครับ
แล้วทิพย์ก็เลยคิดหาวิธีจะทำยังไงเนาะแต่ทีนี้ทิพย์ทิพย์ได้ดูที่พี่บ่าวเอกลงอะค่ะเรื่องหมานะคะ
อ่า อ่าครับเบาเอกเรื่องหมาเบาเอกชอบครับ
อ่าครับ <laughs>
แล้วทิพย์ก็เลยเออลองผสมดูซิ
อ่าลองยังไง
อ่าผสมยังไงครับ
ก็เลยใส่ข้าวคลุกข้าวให้เขากินนะคะ
อัตราส่วน
ทิพย์ใส่ช้อนเดียวเองค่ะ
ช้อนช้อนคือช้อนอะไรครับช้อนโต๊ะหรือช้อนชา
ช้อนโต๊ะค่ะ
ช้อนโต๊ะ
โอ้
ค่ะ
กับข้าว
ข้าวกะละมังหนึ่งค่ะ
กะละมังหนึ่งนะฮะกับหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ครับ
ให้ให้กิน
คลุกให้เขากินผ่านไปสี่วันนะคะ ไม่มีแล้วค่ะขนที่ร่วงทิพย์หวีดูไม่มีเลย
เอาอีกแล้ว
สี่วัน
สี่วัน
ให้ให้กินกี่มื้อ
ค่ะ ให้กินสองมื้อค่ะ
สองมื้อ
สองมื้อ
โอ้สี่วันมันยิ่งกว่าวัคซีนอีกนะเนี่ย
โห เมื่อ เหมือนที่สุโขทัยเลย
นั่นไง
นะครับอันนั้นแค่อันนั้นแค่ปลายช้อนชา <laughs> นะครับสามวันโอ้กินรสโอ้
โอ้โห อ่า ครับ อ่ะฮะ
มีเรื่อง
<laughs> หลังจากขนไม่ร่วงแล้วหวีแล้วขนไม่ร่วงแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นอีกฮะ
ขนเขาจะสวยเป็นมันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ว่าร้องยิ่งจะไม่มีเลยนะคะเสียงเขา
นั่นไง
ครับ
งุ้งงิ้งกวนใจ
งงหิวใจ
คือเราไม่รู้ว่าสัตว์เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
ตัวเขาเนาะเหมือนเขาขอความช่วยเหลือไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
โอ้โหนี่คือความสุดยอดครับ
โอ้โห
คุณทิพย์ครับวันนี้ผมคุยคุณทิพย์ในเรื่องของเป็ดอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยววันต่อไปมีโอกาสผมคุยเรื่องหมูเจาะประเด็นเรื่องหมู
ครับ
บ้างนะฮะเ
ค่ะ
ครับ
พราะว่าเราคุยเรื่องหมูกันมาเยอะแล้ว
ครับ
นะวันนี้คุยเรื่องเป็ดให้สะใจคุณทิพย์อีกทีหนึ่งถ้าเกิดสนใจอยากคุยเรื่องเป็ดกับคุณทิพย์ติดต่อคุณทิพย์หรือยายหมูอ้วนที่อำเภอเมืองขอนแก่นหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สี่หนึ่งหก
ครับ
สี่เก้าแปดสี่ค่ะ
ยินดีให้บริการยินดีให้คำตอบทุกคำถามเนาะ
ทุกคำถามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห
ครับผมขอบคุณคุณทิพย์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะเห็นไหมครับผอ.
นี่คือเกษตรกรตัวจริงอีกท่านหนึ่งครับ
ครับ คุณทิพย์นี่เป็นคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับอันนี้จากจากเรื่องราวคุณทิพย์เองอาจจะเรียกจริงๆไม่ได้คนไม่ใช่คนขอนแก่นโดยกำเนิดคนใต้
ครับ คนใต้ คนบ้านเดียวผม
ครับ
แล่งตายกันบ่อยครับ
แรง <laughs> ครับ
แล่งตายบางทีพอแล่งตายปั๊บคนเขาคุณคนอื่นคุยฟังไม่รู้เรื่องครับ
นะครับ เรา ครับเราก็แลกเปลี่ยน กับคุณทิพย์เนี่ยในเรื่องราวของต่างๆเนี่ยในเรื่องของชีวิตในเรื่องราวของเกษตรกรชีวิตเกษตรกรในเรื่องราวของความเป็นอยู่นะครับอยู่ใน
อือฮึ ครับ อืม
Facebook นะบ่อยๆแล้วก็เห็นได้เรื่องราวของการสู้ชีวิตของคุณทิพย์
ครับ อืม
นะวันที่คุณทิพย์มาก่อนเจอยูพาส
ครับ
เบาเอกครับทำไมไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นคุณทิพย์หรือใครก็แล้วแต่ทำไมปัญหามันเหมือนกันหมดทั้งประเทศ
ยังไงฮะ อืม คือ
จะทำยังไงดีล่ะ มันมีปัญหาเรื่องเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชก็ต้นทุนสูงใช้อาหารแล้วก็ต้นทุนสูงนะครับเลี้ยงแล้วพืชก็โตช้า
อ่า ครับ อืม อืม
นะครับสัตว์ก็โตช้า
อืม
แล้วก็ป่วยเป็นโรค
อืม
ก็ทำยังไงต้องใช้ยาปฏิชีวนะอยู่บ่อยๆ
อืม
ใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำเป็นจะทำเป็นสัตว์อินทรีย์พืชอินทรีย์ก็ไม่ได้
อืม
เสร็จปุ๊บผลพลอยผลผลเสียคือไม่ใช่พืชออร์แกนิกไม่ใช่พืชอินทรีย์ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์อินทรีย์
ครับ ครับ
ผลผลเสียตกมาก็คือตกอยู่กับผู้บริโภค
อืม
ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่านะสารเหล่านั้นเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคแต่ก็ต้องจำเป็นเพื่อ
ครับ อืม
เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจนะในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับยืนหยัดอยู่ได้
ในครอบครัว ดีขึ้น อ่า
แต่วันนี้ยูพาสไปช่วยได้เรื่องราวการใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆลดลงโดยสิ้นเชิงได้ได้ตามสโลแกนเลยครับ
อืม ครับ
ปลอดโรค
โตไวกำไรงามนะฮะ
กำไรงามครับ
อยากจะบอกว่าผู้ชมครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ คุณอย่าคิดมาก เรากล้าท้าให้คุณลอง ภายใน สาม วัน
ครับ
ห้า วัน
ครับ
เจ็ด วัน สิบ วัน และ สิบห้า วันไม่เกินนี้
อืม
ถ้าเกิดคุณใช้ตามอัตราส่วนที่ชัดเจน
ครับ
เรากล้าท้าให้คุณสังเกตด้วยตาเปล่า ไม่ต้องมีการวิจัยต่างๆ
ครับ
คุณดูด้วยตาเปล่าเกษตรกรจะรู้ดีว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใด
ครับหรือ
ปลูกพืชชนิดใด
ครับ
จะใช้อาหารสัตว์ชนิดใดจะใช้ปุ๋ยชนิดใด
ครับ ได้หมดเลย
ร่วมกับเรายูพาสเพื่อเกษตรกรไทยได้เลยครับ
เพียงแต่นำเราไปร่วมตามอัตราส่วนแต่ถ้าร่วมปั๊บ
ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลผลิตมันดีขึ้น คุณจะลดอะไรยังไง นี่คือแล้วแต่
โอ้ครับ
ส่วนของคุณ
เป็นความรอบรู้ละนะครับ
อ่าเพราะเราบอกว่าต้นทุนเนี่ยจะลด
ครับ
ตั้งแต่ อ่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
การอาจจะอัตราการเติบโต สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ระยะเวลาในการเลี้ยงลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้น
ครับ
คำว่ากำไรงาม พี่น้องเกษตรกรรับไปแต่เพียงผู้เดียว
ครับ ต้องทำอย่างไรล่ะครับ
ก็ต้องสั่งซื้อมา ต้องทดลองใช้อย่าเชื่อผออย่าเชื่อเบาเอก
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อย่าเชื่อคนข้างบ้าน
ครับ
นะฮะ ไปดูหมู เอ๊ะ ทำไมหมูมันโตจังเลย เอ๊ะ หมูเขาบอกว่าหมูเนี่ยเลี้ยงสองเดือนกว่า หกเจ็ดสิบกิโลละ
ครับ
ของเราเลี้ยงมาสองเดือนกว่าผอ ยังอยู่ที่สามสิบกิโลเอ้ยของเขาเลี้ยงมา
ครับ ครับ
เนี่ยแบบนี้คือไปใช้เองดีกว่า
อืมครับ
ทดลองด้วยตนเองดีกว่านะฮะ เบอร์โทรหน้าจอได้เลย เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ แล้วก็กลับมาพูดคุยต่อเรื่องของยูพาร์ทเพื่อเกษตรกรไทยครับ
ครับ